ภัยหลักใหญ่นักการถัดจากนี้ไป คือการเบียดเบียนหลอกลวงไร้หิริโอตตัปปะจากคนไร้ศีลไร้ธรรม ส่วนโรคภัยยังทำรงอยู่มิรุนแรงขึ้นเพราะจัดการเป็น อีกทั้งควรระวังภัยธรรมชาติเพราะบาปเวรคนละน้อยคนละมากมนุษย์ต่างสั่งสมไว้พรหมโลกรับไม่ไหวเปล่งปูดเป็นฝีหนองแตกออกมาบรรยากาศวิปริตแปรปรวนยิ่งขึ้นหลวงปู่เตือนให้มีสติตระหนักแต่อย่าตระหนก ที่อื่นๆเกิดภัยพิบัติอยู่เป็นอันมากที่ที่เราอยู่ได้รับการคุ้มครองจึงเกิดภัยพิบัติน้อยหรือไม่เกิดเลยฉะนั้นอย่าสงกาขุ่นหมองว่าไหนครูบาอาจารย์บอกจะเกิดภัยพิบัติไม่เห็นจะเกิดเลยประเดี๋ยวการคุ้มครองนั้นจักเสื่อมสูญไปนะลูกหลานเอ๋ย เพศภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเพราะความประมาทก็ตามเพราะต้องรับใช้วิบากบาปแต่ปางก่อนก็ตามบัดนี้มีความรุนแรงมากขึ้นมีความถี่แห่งการเกิดมากขึ้นและลามระบาดมาใกล้ตัวลูกหลานมากขึ้น จากแต่ก่อนคิดว่าอยู่ไกลไม่มีทางมาเกิดใกล้ตัวเราได้ ฉะนั้นแล้วขอลูกหลานทุกคนจงตั้งจิตสถิตเสถียรอยู่ในมหากุศลสวดมนต์เจริญภาวนาอาราธนาสัพพมงคลพร้อมทั้งประพฤติปฏิบัติขัดเกลาตนจัดแจงคัดเลือกคัดสรรบุคคลผู้ทรงคุณธรรมมาทำหน้าที่ส่วนรวมอย่างดีงามร่วมมือกันป้องปรามผู้มีจิตคิดชั่วทำชั่วอย่าให้มาเกลือกกลั้วกับกิจการบ้านเมืองและงานพระศาสนาเทิน ต้องมีเมตตากรุณามุทิตาไปพร้อมกับอุเบกขานะลูกหลานเอ๋ยจึงจะทำให้เราได้บำเพ็ญบุญเมตตาบารมีไปพร้อมกับรักษาตนให้หลุดพ้นจากวิกฤตการณ์เพศภัยทั้งปวง หากตั้งจิตบำเพ็ญเมตตาบารมีแต่โดยส่วนเดียวมิได้ใช้อุเบกขาเพื่อถอดถอนตัวตนออกจากวิกฤตการณ์ให้ทันเวลาเราจะดิ่งจะติดจะจมในความทุกข์ลึกลงไปจนมิอาจถอนตัว อาจส่งผลให้เกิดความลำเค็ญเคืองแค้นว่าเหตุไฉนทำดีมีเมตตากรุณาต่อสัตว์อื่นถึงเพียงนี้จึงยังได้รับทุกข์ทรมานประสบวิกฤตเพศภัยอย่างนี้ เพราะโดยมากแล้วมนุษย์ทั้งหลายมิได้เข้าใจเข้าถึงพระสัทธรรมทั้งที่เป็นแก่นทั้งที่เป็นองค์รวมทั้งที่แยกย่อยออกมาแต่ประสานสัมพันธ์กันอยู่ ในปัจจุบันยุคนี้นั้น วิกฤตทั้งหลายได้ถูกปล่อยปละละเลย ให้ก่อกำเนิดขึ้นจากระดับยิบย่อย แผ่ขยายเป็นระดับองค์รวมไปแล้ว มนุษย์ทั้งหลายก็ได้ประสบและจ่อมจมอยู่กับวิกฤตนั้นไปแล้ว ครั้นต้องการจะแก้ไขจึงยากมาก ต้องอาศัยจิตสำนึกและพลังคุณธรรมความดีงามของมวลมนุษย์ร่วมกัน จึงจะผ่อนคลายแก้ไขวิกฤตนั้นๆได้ เมื่อเราประสบวิกฤตมีความประสงค์แรงกล้าที่จะแก้ไข โดยมุ่งมาดว่าถ้าแก้ไขได้ก็จะมีบารมีสูงขึ้น แต่ทว่าอาจผิดหวังไม่สมประสงค์ เมื่อผิดหวังมากๆ จิตเราอาจถูกมารเข้าแทรก เมื่อมารเข้าแทรกจะสกัดกั้นและทำลายคุณธรรมไปตามกำลังของมาร ฉะนั้นลูกหลานผู้ใฝ่ดีพึงสังวรระวังไว้จงดี หลวงปู่ใหญ่เป็นมิ่งขวัญพลังชีวิตจิตวิญญาณให้ลูกหลานพุทธศาสนิกชนทั้งปวงเสมอมาทุกยุคทุกสมัย โดยที่ลูกหลานจะรู้จักจักรำลึกถึงหลวงปู่ใหญ่หรือหาไม่ก็ตาม เพราะหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรคือปฐมอุปชาแห่งสุวรรณภูมิ ทว่าลูกหลานหลวงปู่คนใดรำลึกอย่างลึกซึ้งด้วยความรู้ตื่นเบิกบานด้วยความเข้าใจและเข้าถึงสภาวะว่าอานุภาพหลวงปู่ใหญ่นี้เป็นประดุจเป็นสะพานเชื่อมโยงเข้าสู่พลานุภาพแห่งพระรัตนตรัยได้ง่ายขึ้นกว่าที่ตนเองจะเข้าถึงได้เอง เพราะตนเองนั้นอาจยังติดบ่วงบาปเคราะห์ภวะภวังพรุงพรังกับทุกขเวทนาจากกรรมเก่านานาประการ เหล่าสมุนพญามารที่เริงร่าในการทำบาปเบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน คนพวกนี้มิได้มองโลกในแง่บวกหรือแง่ลบใดๆทั้งสิ้น แต่พวกเขามองทุกอย่างเป็นโอกาส เป็นช่องทางในการที่จะแสวงหาอำนาจและผลประโยชน์ สนองตัณหาเพื่อตนเฉพาะตน หรือสมัครพรรคพวกของตนเท่านั้น และพวกเขาก็ยังคงเริงร่าและสมัครสมานกันอยู่เสมอในการเบียดเบียนทำบาป เรามักไม่เห็นคนพวกนี้ตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าเลย เสียดายก็แต่บุคคลผู้ใฝ่คุณธรรมทั้งหลายที่ไม่รู้จักมองโลกในแง่บวก มักมองแต่แง่ลบ ไม่ฉลาดในการที่จะปรับปรุงพัฒนาสิ่งลบให้เป็นบวก เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ตนและสรรพสัตว์ทั้งปวง จึงมักหม่นหมองครองทุกข์ ตรมเศร้า ขาดพลังใจ จึงต้องตกไปเป็นทาสเป็นเหยื่อของสมุนพญามาร ให้เขาหลอกใช้ ให้เขาสูบเลือดสูบเนื้อเอา ดังนั้นลูกหลานหลวงปู่ใหญ่ทุกคนต้องเป็นผู้ใฝ่คุณธรรม ต้องฉลาดในการมองโลก แม้เราจำเป็นจะต้องรับรู้ รับผลกระทบบางส่วนของโลกที่เลวร้ายลง อย่างปฏิเสธไม่ได้ก็ตาม แต่ผู้ฉลาดคือผู้สามารถปรับปรุงแก้ไขสิ่งเลวร้ายนั้นให้ดีขึ้นได้ หรือเลือกช่องทางอันเป็นบวกที่อยู่ในลบนั้น มาเป็นประโยชน์เชิงสร้างสรรค์ ทั้งแก่ตนและส่วนรวมได้ มนุษย์และสรรพสัตว์คืออนุปรมาณูของมหาจักรวาล เกิดจากธาตุของมหาจักรวาล สิ่งต่างๆที่มนุษย์เผชิญอยู่จึงไม่ใช่เรื่องปัจเจกของแต่ละบุคคล แต่เป็นผลพวงสืบเนื่องร่วมกัน เรื่องกรรมและผลของกรรมเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยศรัทธาเป็นรากฐาน ถ้าใครไม่เชื่อถือ ชีวิตก็มีแต่วุ่นวายสับสน ต่อกรรมต่อเวรกันไปไม่สิ้นสุด ทุกภพทุกชาติตลอดไป ถ้าเชื่อถือและปฏิบัติบำเพ็ญตลอดทุกขณะ เพื่อความสิ้นสุดของกรรม ชีวิตจะมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป สู่ความพ้นทุกข์สิ้นเชิงในท้ายที่สุด ความเป็นผู้ที่เข้าถึงธรรมแล้ว ส่วนมาก นิสัย จริต วาสนา อาการจะผิดแผกจากคนทั่วไป จะไม่ค่อยปกตินั่นเอง คือจะไม่ยึดถืออะไรมากนัก โยมเข้าใจแบบนั้น ไม่ใช่ว่าโยมต้องสำรวมกายวาจาใจอยู่ตลอดเวลา แต่ทำให้จิตนั้นเป็นปกติปุถุชนทั่วไป แต่ให้รู้เท่าทันสภาวะจิต เท่าทันในวาจา ในการกระทำและความคิดนั่นแหละเรียกว่าเป็นอริยบุคคลแล้ว ทำอยู่อย่างนี้อยู่บ่อยๆ ไม่ใช่ต้องไปยึดในทุกอิริยาบถ การที่เราไปบีบคั้นจิตมากจนเกินไป มันไม่ค่อยได้ผล มันมีแต่การบังคับ เมื่อบังคับจนเกินไปแล้ว ผลที่ได้มันไม่เป็นไปตามใจเรา เราก็จะผิดหวัง ดังนั้นมันต้องมีการผิดบ้างถูกบ้าง มีอกุศลบ้าง เพราะเรานั้นยังไม่ใช่อรหันต์ ดังนั้นจงพิจารณาดูว่าอกุศลที่ยังมีอยู่นี้หรือกิเลส ถ้าโยมไม่มีกิเลสเลย โยมจะไม่มีความหวังที่จะทำอะไรทั้งสิ้น จำไว้นะจ๊ะ เพราะผู้บริสุทธิ์แล้วเขาจะไม่หวังอะไรแล้ว